คลิปเสียงที่ต่อไปนี้อาจจะต้องมีการเรียกคุณกติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมเนี่ยนะฮะมาลองไปฟังคลิปเสียงนี้ก่อนฮะคุณผู้ชมฮะ คือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมอาจจะได้เคยได้ยินคลิปนี้แล้วเราก็เคยนำมาเปิดแล้วนะเป็นคลิปที่คุณแตงโมอยู่บนเรือในวันเกิดเหตุแล้วก็เธอเปิดเพลงที่เธอร้องเนี่ยนะฮะเพลงของคุณเอสจิรากรเนี่ยแหละแต่ว่าอย่างที่วันนี้ที่เราต้องนำเสนอและเดี๋ยวตำรวจจะมีการเรียกคุณกติกมาเนี่ยเนื่องจากว่าในคลิปนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับจะเป็นคลิปที่ คุณแตงโมนอกจากร้องเพลงคนฟังคลิปนี้อย่างละเอียดฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็บอกว่าพอฟังหลายๆครั้ง ในคลิปเขาบอกว่าเหมือนกับมีเสียงผู้ชายพูดว่าเอาเพื่อนมานี่หลังจากท่อนที่คุณแตงโมร้องเพลง เนี่ยฮะ ชาวเน็ตจับผิดบอกว่ามีเสียงที่เสียงผู้ชายบอกว่าเอาเพื่อนมานี่ นอกจากนี้ในคลิปนี้ได้ยินเสียงผู้หญิงอีกคนพูดมาว่าโมพูดยาก บรรดาชาวเน็ตเองก็ตั้งข้อสังเกตครับถึงอิริยาบถของแตงโมที่ตอนแรกดูสดใสแต่กลับเบือนหน้าหนีมีท่าทีและสีหน้าที่เปลี่ยนไปหลังจากได้ยินเสียงพูดนั้นนะครับ ชาวเน็ตก็เลยสงสัยครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมได้ฟังการแถลงข่าวไปเนี่ยนะฮะก็ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็เดี๋ยวจะได้มีการเรียกคุณกติกมาสอบถามเพิ่มเติมนะฮะถึงเรื่องของคลิปเสียงนี้ด้วยนะครับผม ขณะเดียวกันนะฮะคุณผู้ชมวันนี้มีผู้ใช้ทวิตเตอร์นะฮะซึ่งเป็นต้นโพสต์ที่ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้ก็โพสต์ระบุข้อความแบบนี้ครับบอกว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงไม่เหมือนกันหรือแตกต่างกันไม่มีผิดนะครับความเห็นบางส่วนเช่นบอกว่าได้ยินเสียงผู้ชายบอกว่าเอาแก้วมานี่เอาแก้วมานี่เอาเพิ่มไหมเอาเพิ่มไหมพี่ส่วนผู้หญิงพูดว่าเก่งทุกอย่างอีจุดจุดจุด ผูกยาก แล้วก็คนโพสต์รายนี้บอกอีกว่าส่วนตัวเนี่ยจดจำเสียงเพลงและเสียงพูดของพี่โมหรือว่าคุณแตงโมเนี่ยชัดเจนกว่าเพื่อนนะฮะ ต่อมาก็มีผู้ใช้ทวิตเตอร์ครับทยอยเข้ามาแสดงความเห็นบอกว่าฟังกี่รอบก็เป็นเอาเพื่อนมานี่บางคนก็บอกว่าแหมความเก่งของคุณทำให้ไม่ปลอดภัยโดยเจ้าของโพสต์เนี่ยจับผิดเสียงปริศนาแล้วก็ตอบกลับไปว่าขอบคุณที่เป็นห่วงครับปกติทวิตผมไม่ค่อยโพสต์อะไรอยู่แล้วถ้าผมไม่ปลอดภัยก็เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยละครับไม่มีเรื่องอื่นแน่นอนถ้าไม่ยุ่งก็ได้นะแต่ผมสงสารพี่แตงโมครับถึงผมจะไม่ใช่เพื่อนแต่ผมใจดำไม่ลงครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตของคนชาวเน็ตนะฮะถึงเรื่องของคลิปเสียงที่ว่านี้แล้วก็วันนี้กลายเป็นประเด็นที่ทางตำรวจเองก็เดี๋ยวจะได้มีการเรียกสอบปากคำคุณกติกหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ
ครับขณะที่ช่วงใกล้เที่ยงที่ผ่านมานะครับใบพัดเรือเจอแล้วนะครับที่ตกหล่นเมื่อวานนี้ระหว่างที่นำเรือลำเกิดเหตุไปจำลองเหตุการณ์กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอู่เรือบอกว่าเป็นความผิดพลาดของการประกอบครับไม่ได้เป็นการทำลายหลักฐานแน่นอนครับและก็ไม่ได้ช่วยเหลือใครนะครับขณะเดียวกันครับเช้าที่ผ่านมาทนายตั้มนะครับ ก็ไปที่อู่จอดเรือ NBC ฮะบอกว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับนะครับมีเรื่องมันเอ๊ะสงสัยก็ต้องมาดูกับตาครับฟันธงได้เลยว่าบาดแผลของน้องแตงโมที่ต้นขาเนี่ยนะฮะไม่ใช่ใบพัดเรือแต่น่าจะเกิดจากฟินหรือว่าหางเสือที่มันอยู่ด้านใต้ลงมาจากใบพัดอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะขณะเดียวกันครับปรากฏว่า คุณฉัตรดาชูคงผู้สื่อข่าวช่อง8ครับไปพูดคุยกับบิ๊กแจ๊สฮะพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับที่ออกมาแสดงความคิดเห็นคดีของน้องแตงโมนะครับบอกว่าจากประสบการณ์มาว่า เรื่องราวนี้มันน่าจะเป็นอุบัติเหตุฮะแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยด้วยความตกใจของคนที่เห็นเหตุการณ์อาจจะไปตั้งหลักพูดคุยกันนะฮะเหมือนไปพูดคุยกันไปเตรียมกันในทิศทางเดียวกันนี่แหละว่าอุบัติเหตุนี้ มันเกิดขึ้นนะครับไม่ได้มาจากการกระทำหรือว่าความประมาทของใคร แต่เกิดจากตัวน้องแตงโมเองจนกระทั่งมีการตั้งประเด็นมานะครับว่าไปฉี่ท้ายเรือคดีนี้บิ๊กแจ๊สบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรเลยเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจริงแต่ไม่ควรซ้ำเติมกับคนตายแบบนี้นะบอกว่าคนตายปวดฉี่แล้วก็ไปฉี่ท้ายเรืออะไรแบบนี้ส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้และก็ไม่เชื่อว่าน้องแตงโมตกเรือเพราะว่าไปฉี่นะครับแต่อาจจะเสียหลักตกเรือซึ่งเกิดจากความประมาทของคนขับเรือหรือไม่ยังไงบ้างนะครับขอให้รอหลักฐานจากตำรวจนะครับก็บิ๊กแจ๊สทิ้งท้ายแบบนี้บอกว่าอยากให้คนทุกคนที่อยู่ในเรือเนี่ยพูดความจริงอย่าไปสร้างเรื่องให้มันผิดธรรมชาติเพราะถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรกผิดเนี่ยมันจะผิดไปทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะยังมี ทางพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเจ้าของฉายามือปราบหูดำนะครับผู้การแต้มเนี่ยก็วิเคราะห์คดีของน้องแตงโมนะครับบอกว่าคดีนี้มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับไม่ได้ซับซ้อนเป็นคดีที่สืบสวนสอบสวนง่ายที่สุดแล้วแต่มันยากตรงที่จะทำยังไงให้สังคมเข้าใจเพราะว่าเป็นคดีที่ผู้คนสนใจแล้วก็ ผู้ตายเนี่ยก็เป็นถึงดาราสาวชื่อดังนะครับคดีนี้สังคมมองว่าเป็นพิรุธเพราะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครให้ข้อมูลตำรวจเลยนะครับไม่มีใครให้ข้อมูลกู้ภัยสังคมก็เลยมองว่ามันมีเงื่อนงำ แต่ก็ไม่ได้ทำลายพยานหลักฐานเรือที่เกิดเหตุนะครับมั่นใจว่าคดีน้องแตงโมเนี่ยไม่ใช่การฆาตกรรมเพราะว่าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทุกอย่างมันจะชี้ชัดทุกอย่างเองนะฮะคุณผู้ชมไปฟังเสียงผู้การแต้มนิดหนึ่งฮะ
มีการฆาตกรรมเนี่ยไปถามที่ว่าฆาตกรรมอย่างนี้นี่เลือดตรงมหาศาล เลือดอาจจะต้องตกที่เกิดเหตุเลือดอาจจะตกเสื้อผ้าของผู้ต้องสงสัยเลือดอาจจะต้องตกที่เสื้อแตงโม ใช่ไหม มันพุ่งอ่ะ แล้วถามว่ามีไหม เมื่อไม่มีคุณต้องตัดเรื่องฆาตกรรมไปเอาบอกบีบคอมีรอยช้ำไหมล่ะ มันก็ไม่มีดังนั้นก็ต้องตัดไอ้เพื่อฆาตกรรมไปมันตอนนี้มาเป็นเรื่องประมาท ผมถึงบอกว่าสังคมต้องตั้งสติ อย่าไปทำแล้วกระบวนการยุติธรรมเสียหายแล้วตำรวจเนี่ยเขาตั้งใจทำงาน
นะฮะก็เป็นความเห็นจากทางด้านของบิ๊กแจ๊สแล้วก็ผู้การแต้มนะฮะมองถึงเรื่องของคดีของคุณแตงโมนะครับ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม